สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ ฟังสุภาษิตสำนวนไทย หมวดต่อไปกันค่ะ สุภาษิตสำนวนไทย หมวดสอศาลา สอนศิลป์ไม่กินกัน หมายถึง การไม่ถูกกัน ไม่ลงรอยกัน ไม่ชอบหน้ากัน ศิษย์คิดล้างครู หมายถึง บุคคลที่คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ หรือคนที่ฟูมฟักให้ความรู้แก่ตนเอง ศาลเตี้ย หมายถึง การลงโทษหรือการจับคนมารับผิดโดยไม่ใช้กฎหมาย แต่กลับตั้งกลุ่มลงโทษกันเสียเอง ศึกหน้านาง หมายถึง การวิวาทหรือต่อสู้กันต่อหน้าหญิง ที่ต่างคนต่างหมายปอง จบสุภาษิตสำนวนไทย หมวดสอศาลาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ